สวัสดีครับ อยู่กับช่อง PSR Tractor นะครับ ก็นี่ก็ห่างหายไปนานนะครับ บางทีมีงานก็ไม่ได้ถ่ายนี่วันนี้เราก็มาอยู่กับ แมสซี่นะครับ165นะครับ ดิน ไถนาหญ้ารกๆเลย หญ้าสูงแค่เอว ดินก็จะมีเปียกมีแห้งปนกันไปแล้วครับ หลายอย่าง นี่ ไถนารกๆเลย ก็จะมีร่องด้วยครับเนี่ยร่องล้อรถ สารพัดเลยครับ เดี๋ยวมารอดูฝั่งนี้กันครับ ก่อนนานๆจะได้ถ่ายที บางทีมีงานก็ไม่ได้ถ่าย นะครับเป็นนาหญ้า ขึ้นเต็มเลย นาก็มีทั้งดินเปียกดิน แห้งแข็งเหนียวครบครับ อันนี้ก็เป็นแมสซี่165นะครับท่อขวา เพลากลม ครับเพลาหลังกลมเสื้อเพลากลม เครื่อง212 UA วิ่งเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบร้อน มันกระโดด เนี่ยมันเนี่ยเหนียวแล้วครับบางทีก็เหนียว เหนียวแล้วก็แห้ง ดูดินครับดินก็ร่วนดี เราก็จะไถกินตัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ ลองไถ ขอขอบคุณผู้ที่ติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ก็อาจจะห่างหายไปนาน <laughs> นานเลยแล้วครับ หายนานมาที ดูหญ้าครับครึ่งล้อรถอะ มิดล้อหน้าหญ้า หรือว่ายังเข้านะครับ ก็บางทีขับคนเดียวครับพ่อไม่ได้ขับก็ เราก็จะ ไม่ได้ถ่าย เหลืออีกหลายแปลง นี่เพิ่งมาลงแปลงแรก กระโดดครับเป็นร่องเนี่ย ร่องไอ้เป็นร่องรถอัดฟางอะไรเงี้ยก่อนที่เสร็จแล้วอะไรเงี้ยครับ <laughs> ฝาข้างไม่ได้ปิด ก็ ย้ายแบตไปย้ายแบตมา ดูหญ้าถึงกันชนนะครับหญ้า เราก็ถอยเลย ปุ๊บไปเลยครับ เนี่ยดูดินมันเปียกครับบางทีก็เปียก หารถเป๋มาอะไรมั่ง เดี๋ยวเปียกเดี๋ยวแห้งปนกันไป นะครับก็ขอขอบคุณผู้ที่ติดตามรับชมนะครับ ที่ผู้ที่ติดตามทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆมาลงเรื่อยๆครับ